สวัสดีค่ะ มื้อนี้อมิตตา channel มานำเสนอโชคลาภนะคะ วันที่ 1 ธันวาคมนะคะ 2563 เนาะค่ะ ค่ะกะเมื่อคืนนี้กะฮานอยเข้าเนาะค่ะ 3 ตัวเนาะค่ะ 104 เนาะค่ะ คลิปหวยฮานอยกะมีโชคลาภเนาะค่ะ ไผสิติดตามเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้กับ <coughs> โอ้ย ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อคืนไผติดตามหวยฮานอยก็น่าจะได้โชคได้ลาภกันอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ มื้อนี้มานำเสนอหวยรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะ ใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็มีเสียงพิณเสียงแคนให้ฟังนำเนาะค่ะ มันจั่งฮาวเนาะค่ะ ก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะ แต่ว่าเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนะคะ ช่อง YouTube ของอมิตตา channel นะคะ ใครอยากได้โชคได้ลาภงวดต่อๆ ไป หรือว่าอยากลุ้น เพื่อเป็นแนวทาง ขอให้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามแจ้งเตือนด้วยค่ะเด้อท่านผู้ชม หวยมันเข้าอยู่เรื่อยเนาะค่ะเนาะ อยากได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ท่านไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าอยากรู้ว่ามันเข้าหรือมันบ่เข้า ขี้ตั๋วกันบ่หรือจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะ ก็ใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ได้โชคได้ลาภ วันที่ 1 ธันวาคมนี่ก็กดติดตามไว้นี่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ก็คือหวยคนมีเส้นคือเก่าเนาะค่ะ หวยคนมีเส้นนะคะ คนมีเซนส์นะคะ จะได้อยู่เรื่อยๆ เนาะค่ะ ก็อยากให้ FC ท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภ มานำเสนอนะคะ มื้อนี้สายๆ ของมื้อนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะคะ ฝากให้ FC กดติดตามไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม หวยก็เพิ่งจะได้มาเนาะค่ะ ปกติมันก็จะได้สวยๆ พุ้นละ แต่ว่ามื้อนี้ได้เช้าๆ แน่ก็เลยลงคลิปเนาะค่ะ ให้ FC ท่านผู้ชมติดตามรับชมนะคะ ค่ะ เพราะว่าสิได้ไปหาลุ้นหาเสี่ยงโชคกันซ้ำลอตเตอรี่เพิ่นบ่ทันเบิดเนาะค่ะเนาะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ FC ท่านผู้ชมเขามาติดตามรับชมรับฟัง ถูกหวยรวยล้านนะคะ ถูกหวยรวยล้านกันทุกคนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ที่เข้ามาชมช่องอมิตตา channel นะคะ ชมซื่อๆก็ให้ถืกตัวเดียวเด้อค่ะ ถ้าบ่กดติดตาม ถ้าบ่กดอันกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้าชมเฉยๆนั่นจะให้ถืกตัวเดียวนะคะซื้อผิดแต้มหนึ่งนะคะ ค่ะ ถ้ากดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ให้ถืกทั้งสามตัวตรงเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เว้าเล่นเนาะค่ะ <laughs> อันท่านผู้ชมอยากได้โชคได้ลาภท่านผู้ชมก็ต้องกดติดตามอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ กดติดตามกดแจ้งเตือนอยู่แล้วนะคะเนาะ ค่ะ ก็ให้ FC ท่านผู้ชม ถูกหวยรวยล้าน นะคะ โชคโชคมันมัน ล่มแต่แท้มื้อนี้ ค่ะ นี่นะคะหวยไทยนะคะ168ก็บ่ทราบว่าเขาอ่านหรือบ่อ่านเนาะค่ะ แต่ว่าอันบางหม่องเขาก็อ่านเนาะค่ะ มันก็เกี่ยวเป็นกับหวยดังอยู่ค่ะก็1177เนาะค่ะ ค่ะ168นะคะ ก็หมุนเอาตีลังกาเอาเด้อค่ะ คือกันกับหวยฮานอยเมื่อคืนนี่ล่ะหวยมาฮานอยเมื่อคืนนี่ก็แนะนำให้เพิ่นหมุนเอาตีลังกาเอา เนาะค่ะ แล้วแต่สิหมุนแล้วแต่สิตัดเนาะค่ะ แล้วแต่โชควาสนาของไผของมันเนาะค่ะ คนเฮาเฮ็ดบุญมาบ่ซ้ำกัน บางคนก็ซื้อ ผิดซื้อถูกเนาะค่ะ เลขตัวเดียวกันก็บ่ได้นำกันก็มีเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ให้ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็ให้ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังถูกหวยรวยล้านนะคะ มื้อนี้3ตัวตรงๆนะคะ1 ธันวาคม 2563 นะคะ ถูกหวยรวยล้านโชคดีใส่ปีใหม่เนาะค่ะ ได้หวยแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนนะคะ ช่องอมิตตา channel นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยค่ะท่านผู้ชม ใส่พิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ ค่ะฝ้าวไปซื้อฝ้าวไปลุ้นฝ้าวไปหาเนาะค่ะ กะขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ